คลิปนี้เป็นคอนเทนต์สนุกๆครับ เนื่องจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมโพสต์รูปควายขึ้นมาบ่อยนะครับ เพราะว่าตัวผมเองกำลังจะมีทริปจัดถ่ายควายที่จังหวัดหนองบัวลำพู ผมก็โพสต์ควายขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆให้เพื่อนๆที่สนใจทริปเนี่ยได้เห็นภาพแล้วก็เผื่อเขาจะมา register เข้ามาร่วมทริปเรานะครับ แต่ปรากฏว่าก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ ติดต่อเข้ามาที่แชทของเพจกับมาคุยกับทางแอดมินของผมนะครับ แล้วก็มาแจ้งแอดมินผมว่าแกเห็นรูปควายแล้วแกชอบรูปควายที่ผมถ่ายนะ แกบอกว่าแกอยากจะซื้อไปทำเป็นโปสเตอร์ใหญ่ๆ ติดไว้ที่ร้านอาหารของแกนะครับ แกเป็นร้านอาหารอีสาน ไม่ทราบว่าทางผมเนี่ยจะขายเท่าไหร่ ทางเพจของเราขายเท่าไหร่ ทางแอดมินผมก็เลยแจ้งไปว่าปกติแล้วถ้าเราขายทาง Getty Image นะรูปแบบนี้ก็จะขายใบหนึ่งประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาทนะครับ ปรากฏว่าทาง เอฟ ซี ผมก็บอกโอ้งบประมาณค่อนข้างเยอะเพราะว่าเขาอยากได้หลายใบ ก็ถ้าคิดเป็นเงินก็เกือบ สองพัน บาท ผมเองก็เข้ามาเห็นตอนดึกนะครับ เข้ามาเห็นแชทที่แอดมินผมคุยกับทาง เอฟ ซี เอาไว้ ผมก็เลยเอ๊ะแสดงว่าพี่เขาชอบรูปเราจริงๆ ผมก็เลยทักไปหาบอกว่าพี่สนใจอยากจะได้รูปผมจริงๆใช่ไหม แกบอกว่าใช่ ผมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ลองเอาอะไรมาแลกเปลี่ยนกันก็ได้ ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ ผมก็เลยโอนรูปไปให้แกเลยนะครับ โดยยังไม่ได้ถามแกเลยว่าแกมีอะไรแลกเปลี่ยนไหมนะครับ เพราะว่าเห็นเขาชอบรูปเราเราก็ดีใจแล้ว ผมก็รู้สึกจะส่งไปประมาณ หกเจ็ด ใบนะครับ แกก็ดำริว่าจะเอาไปทำเป็นเป็นคัทเอาท์เป็น โปสเตอร์ติดไว้ในร้านอาหาร ซึ่งเป็นร้านอาหารอีสาน ถ้ามันมีบรรยากาศเป็นรูปถ่ายควายกับนางแบบอะไรเงี้ย แกก็คงมองว่ามันเป็นภาพที่สวยงาม แล้วก็ทำให้ร้านบรรยากาศดีขึ้น ผมก็เลยผมก็เลยแชทไปบอกว่าถ้าพี่อยากจะตอบแทนเป็นอะไรก็ตอบแทนมาอะไรก็ได้นะฮะ แกก็เลยถามผมว่า อยากได้เป็น อาหารไหม ผมก็บอกโอเคผมชอบผมชอบอาหารอีสานผมทานเนื้อนะครับ แกก็บอกว่าแล้วผมอยากทานอะไร ผมก็มาคิดว่าเออถ้าอะไรที่มันส่งทางไปรษณีย์ได้ล่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเนื้อทุบ หรือว่าพวกแหนม หรือว่าเป็นพวกไส้กรอกเนี่ย ผมก็เลยบอกว่าปกติแล้วผมจะชอบทานแหนมแหนมเนื้อวัวนะครับ ซึ่งภาษาอีสานก็จะเรียกว่า ส้มงัวเนาะ ส้มงัวห่อใบตองเนี่ย แกก็เลยบอกงั้นเดี๋ยวแกจะส่งมาให้นะครับ ปรากฏว่าพอผมส่งรูปไปประมาณสัก สามสี่ วันครับ พัสดุก็มาถึงเลย <laughs> พอผมแกะพัสดุออก มันเป็นแหนมเนื้อวัวสดนะครับ ประมาณสักสี่ห่อใหญ่ แต่ละห่อนะครับ ห่อใหญ่เนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสิบชิ้นข้างใน เกือบสี่สิบชิ้นนะครับ ก็คงราคาก็คงหลายร้อยบาทอยู่เหมือนกัน ผมก็โอ้โหได้ของชอบแล้ว ผมเลยแชทกันบอกแกว่าเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะ แกะส้มเนี่ยเอามาถ่ายเป็นเป็นภาพถ่ายอาหารนะครับ แล้วก็ส่งรูปกลับไปให้แกอีกครั้งหนึ่ง นอกจากไอ้รูปควายเนี่ยผมก็ส่งไปให้แกแล้วนะครับ ตั้งแต่ตอนแรกที่คุยกัน ผมก็เลยตั้งใจว่าเออไหนๆแก ตั้งใจส่งอาหารมาให้ผมแล้วเนี่ย แล้วแกก็เป็นร้านอาหารอีสานอยู่ด้วยแล้วด้วยนะครับ ถ้าผมเอาส้มที่แกส่งมาเนี่ยมาถ่ายเป็นรูปอาหารสวยๆส่งกลับไป แกน่าจะได้ประโยชน์อีกชั้นหนึ่งอีกทีหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับ ผมว่ามันเป็นอะไรที่สนุกดีอ่ะ ผมก็เลย เอาแหนมที่แกส่งมานะครับมาแกะแล้วก็ เอามาถ่ายรูปมันเป็นแหนมใบตองนะโอ้ผมลืมบอกไปว่า เอฟ ซี ผมที่ส่งแหนมมาให้นี่แกชื่อพี่แทนนะครับแกเป็นเจ้าของร้านอาหารอีสานอยู่ที่บุรีรัมย์ชื่อร้านว่าครัวลุงแทนนะครับใครแวะไปบุรีรัมย์ก็ไปอุดหนุนแกได้ซึ่งแหนมที่แกส่งมาเนี่ยผมผมชิมแล้วอร่อยอร่อยมากไม่ได้อวยครับอร่อยมาก คือผมสามารถที่จะ เอามาแปรรูปเป็นหลายอย่างแฟนผมเขาก็เอาไปทำเป็น แกงผักปังทางภาคเหนือนะครับแล้วก็เอามาทอดเป็นไข่เจียวแหนมหรือบางทีพวกผมก็เอามาอบ จริงๆก็กินไปหลายห่อแล้ว <laughs> อร่อยมากแล้วก็กินต่อเนื่องมาหลายมื้อแล้วนะครับปกติอาหารเนี่ยเราจะ กินเต็มที่ก็สองมื้อต่อเนื่องนั้นก็เบื่อแล้วแต่นี่ผมทานมา สามสี่ มื้อแล้วอร่อยครับอร่อยจริงๆสำหรับวันนี้นะครับผมจะใช้กล้องเป็น Lumix เอส ห้า Mark สอง ในการถ่ายอาหารเมนูนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่ผมถ่ายอาหารอย่างหนักหน่วงเนี่ยผมจะใช้เป็นกล้อง nikon ซึ่งตอนที่ผมใช้ nikon เนี่ยผมจะมีเลนส์ macro แต่ตอนที่ผมย้ายมาพานาเนี่ยผมยังไม่มีผมก็เลยใช้ ห้าสิบมิลลิเมตรมันก็อาจจะจ่อเข้าใกล้มากไม่ได้นะครับก็จะมีระยะอยู่ประมาณนึงน่าจะประมาณระยะประมาณนี้ก็ถ่ายได้ เดี๋ยวเราไป crop เอาก็ถ้ามันไกลไปเราก็ไป crop เอานะครับไฟผมจะใช้เป็นแฟลชสองตัวแบบนี้นะครับตัวนี้จะเป็น key light เป็นแฟลช Godox ฝั่งนู้นก็เป็น Godox เหมือนกันนะฮะ อันนั้นจะอยู่ใน parabolic ตัวนี้จะเป็น softbox นะเพราะว่าแสงหลังผมอยากให้มันแข็งนิดนึงแต่แสงหน้าต้องนุ่มๆหน่อย เอ่อถึงแม้เราจะถึงแม้คลิปนี้ผมจะถ่ายแบบง่ายๆนะครับแต่ว่าตัวผมเองเนี่ยจะวัดแสงทุกครั้งในการถ่ายอะไรที่มันต้อง คุมแสงให้พอดีนะผมจะใช้เป็นเครื่องมือตัวนี้ครับเขาเรียกว่าเป็นเครื่องวัดแสงตัวนี้เป็นการวัดแสงแฟลชนะฮะมันเป็นของ Sekonic ส่วนตัวนี้ผมเอามานับ stop เฉยๆนะครับตัวนี้มันจะวัดแสงแฟลชไม่ได้มันเอาไว้วัด ambient light มีตัวนี้เท่านั้นที่วัดแสงแฟลชได้แต่บางทีเราต้องนับ stop ไอ้ตัวนี้มันมีบาร์นับ stop <laughs> มันจะดูง่ายผมก็เลยเอามาประกอบกันเฉยๆ ส่วนไอ้ chart color chart ตัวนี้เนี่ยถ้าบางครั้งเราถ่ายอาหารเนี่ยเราจะต้องแคร์ในเรื่องของสีของอาหารมันต้องถูกต้องในช็อตแรกๆเนี่ยเราจะต้องเอา color chart นี้มาวางในการถ่ายเพื่อที่จะตอนที่เราทำ post production เนี่ยถึงจะมาดึงสีเทียบแต่นี่ผมก็ใช้เป็นของถูกมันก็ไม่แม่นเท่าไหร่หรอกครับประมาณหลักไม่ถึงพันแต่ว่าถ้าของแท้เนี่ยโอ้โห ห้าหกพันซื้อไม่ไหวเหมือนกันครับเดี๋ยวมีตังค์ก่อนจะซื้อเหมือนกันอันนี้ก็คือพอพอแก้ขัด ผมก็จะเริ่มต้นด้วยการวัด key light ก่อนนะครับโดยเอาเครื่องวัดโดยให้แสงที่เป็น mid tone เนี่ยอยู่ที่เนื้อของแหนมชิ้นแรกนะครับผมก็จะวัดตรงนี้เลย ตั้งเครื่องแล้วก็กด trigger ผมจะใช้ที่ เอฟ แปด นะครับเดี๋ยวลดพลังลงนิดนึง โอเคอีกทีนึง โอเค ผมถ่ายที่ speed สองร้อย แล้วก็ใช้ เอฟ แปด นะครับ ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย ทีนี้ผมก็จะไปวัดตัวข้างหลังนะครับ ตัว backlight เนี่ย ผมจะให้มัน over ตัวตัวข้างหน้านิดนึง ก็คือไฟจะต้องแรงกว่าสัก stop หนึ่งนะครับ เดี๋ยวทำการวัด ผมจะให้แสงมันตกตรงกระเทียม แต่ให้ตรงเนี้ยมันแรงกว่าด้านหน้าสักประมาณ stop หนึ่งนะครับ โอเคได้แล้ว ทีนี้มาดูการจัด compose อาหารของผมนะครับ ในไอเดียในการจัดอาหารก็คือ ตัวแหนมเนี่ยผมก็จะแกะออกเนาะ แล้วก็เอามาเรียงแบบนี้ ส่วนตัวชิ้นที่ยังไม่ได้แกะผมก็จะห่อใบตองไว้ เพื่อให้คนดูรู้ว่าจริงๆแหนมชุดนี้เนี่ยไม่ได้ห่อเป็นพลาสติกนะ มันห่อด้วยใบตองแบบธรรมชาติแบบนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนผสมของมันจะมีพริก มันมีพริกอยู่ในแต่ละชิ้นเนี่ย เราก็เลยเอาพริกสดเนี่ยมาวางข้างๆนะครับ เพื่อให้มันเป็นส่วนประกอบของ ของภาพนะครับ โดยส่วนประกอบของภาพเนี่ยมันจะต้องเกี่ยวข้องว่า ของจริงมันมีพริกอยู่เม็ดนึงในแหนมหนึ่งชิ้นเสมอนะครับ แล้วจริงๆในเนื้อแหนมเนี่ยเขาจะบดกระเทียมใส่ไปด้วย เราก็เลยเอากระเทียมเนี่ยมาวางข้างๆ เพื่อให้รู้ว่ากระเทียมเนี่ยเป็นส่วนผสมหลักของแหนมด้วยนะครับ หรือบางคนเขากินเนี่ยเขาก็จะเอากระเทียมเนี่ยกินกลับด้วยก็ได้ อันนี้ก็จะเป็น วิธีการจัดวางเนาะ ผมก็จะวางเฉียงๆเอียงอย่างนี้เวลาถ่ายผมจะถ่ายมุมมาทางนี้ครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จะถ่ายตรงๆลงอย่างนี้ ทีนี้เวลาจัดแสงเนี่ย ตัวแสงหลักเนี่ยนะครับ ผมจะวัดแสงที่ชิ้นเนื้อเนี่ยให้เป็น correct exposure นะ แล้วก็ปล่อยให้ไฮไลท์เนี่ยมันหลุดมาทางนี้ โดยไฮไลท์เนี่ยผมจะเอาให้แสงมันแรงขึ้นนะครับ ข้างหลังเนี่ยดวงที่สองเนี่ยผมจะเปิดแรงขึ้นมากกว่าข้างหน้าเนี่ยหนึ่ง stop มันก็จะทำให้ภาพเนี่ยมีมิติมากขึ้นนะครับ โดยภาพรวม ส่วนอาหารทั้งหมดเนี่ยผมก็จะวางอยู่บนเขียงนะ อยู่บนเขียงไม้แบบนี้ แล้วก็พื้นนี่ก็จะเป็นกระดาษนะครับ เป็นกระดาษลายหิน อันนี้หาซื้อได้ใน Lazada Shopee อุปกรณ์ในการถ่ายภาพอาหารเบื้องต้นก็จะประมาณนี้ครับ คือถ้าเราเป็น ถ้าเราไม่ใช่ Production House ที่ถ่ายอาหารเป็นหลักนะครับ อุปกรณ์แบบนี้เป็นอุปกรณ์ Studio Home Use เนี่ยก็พอแล้วนะครับในการถ่ายอาหาร ผมจะสะสมพวกช้อนส้อมสวยๆ จานสวยๆเนี่ยเอาไว้เยอะๆเลย เพื่อที่จะเอามาประกอบในการถ่ายภาพอาหารง่ายๆแบบนี้แหละครับ ทีนี้ผมจะเริ่มถ่ายซีนแรกนะครับ โดยซีนแรกเนี่ยผมจะวาง Color Chart เข้าไปที่ใกล้ๆกับอาหารด้วยนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้คุมสีของใบตอง สีของกระเทียม สีของเนื้อ เนื้อวัวที่อยู่ในแหนมนะครับ ซึ่งอันนี้กรณีแบบนี้เราควรจะทำนะครับ เวลาเราถ่ายผลิตภัณฑ์หรือว่าถ่ายอาหารเนี่ยมันต้องคุมสีให้ตรงนะครับ ผมก็จะวางเข้าอันนี้เข้าไป แต่ออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าชาร์จอันนี้เป็นตัวไม่แพงเท่าไหร่ ก็พอใช้ได้ครับ แก้ขัดไปก่อน เดี๋ยวมีตังค์ค่อยซื้อใหม่อ่ะซีนแรกมา โอเค เรียบร้อย แล้วค่อยเอาอันนี้ออกนะครับ ทีนี้ผมจะถ่ายจริง ทุกอย่างมันถูกเซตไว้แล้ว กด ทีสองทีได้เลยอ่าอันแรกผมจะเป็นมุมสูงๆก่อน คือถ้าถ้าซีเรียสจริงๆ เราจะต้องตั้งขาในการถ่ายนะครับ แต่เพิ่นงานนี้มันเป็นงานคนกันเองครับ <laughs> ไม่ได้ซีเรียสมากอ่าเราก็จะถ่ายแบบง่ายๆ เราใช้จอ flip ปึ้ง ใบแรกผมจะถ่ายจากมุมสูงนะ อันนี้มันถือถ่ายได้ครับ เพราะ speed สองร้อยนี่หูเหลือเฟือครับ คมอยู่ คมใช้ได้อยู่ อ่า เช็คภาพก่อนนะ อืม สวยครับ ทีนี้ผมก็จะเอามุมเฉียงๆไว้หน่อยเผื่อแกเอาไปใช้หลายๆมุม โฟกัสผมจะโฟกัสที่สองชิ้นแรกนี้นะ เอฟ แปด เนี่ยยังไงมันก็ชัด ยันหลังอยู่แล้ว โอเคสวย ยิงลงอีกต่ำๆอีกนิดนึง เสียดายผมไม่มีเลนส์ macro นะไม่งั้นมันจะคมแล้วก็มันสามารถเข้าใกล้ได้มากกว่านี้ เลนส์ห้าสิบมันจะได้ประมาณนี้แหละครับ อืม สวยครับสวย อ่าเพื่อนนี่นะครับผมจะให้ความสำคัญกับเนี่ยสองชิ้นแรกนะเพื่อให้มันเป็นชิ้นประธานของเมนู ปุ๊บเห็นไหมอ่าพอเรา preview ดูเนี่ย แสงด้านหลังเนี่ยผมจะให้มันมากกว่าข้างหน้าอยู่หนึ่ง stop แต่ข้างหน้านี่ผมวัดพอดีเลย ก็คือวัดให้มันเป็น normal exposure เป็น correct exposure ที่แหนมชิ้นแรกเนี่ยเป็น mid tone แล้วข้างหลังให้ over นิดๆส่วนด้านนี้ก็จะมืดๆหน่อย ไปทำ post process เนี่ยตรงนี้ผมกะจะทำมืดๆลงตรงนี้ให้มันสว่างมันก็จะเป็นเมนูที่ สวยเท่น่ากินครับ <laughs> แสงก็จะแบบดูมีมิติมากๆด้วย จริงๆแล้วผมไม่ได้ถ่ายรูปอาหารมานี่ก็พักใหญ่แล้วนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมจะมีโปรเจกต์ถ่ายอาหารให้จังหวัดมหาสารคามไปทั้งจังหวัดผมไปทัวร์มาห้าสิบกว่าร้านนะครับที่เป็นร้านอาหารดังๆของเมืองมหาสารคามช่วงนั้นผมจะเอ่อเขาเรียกว่าลึกกับการถ่ายอาหารเลยก็คือ inner ไปกับมันเลยนะครับแล้วก็สะสมอุปกรณ์ถ่ายอาหารไว้ค่อนข้างเยอะแล้วผมก็เว้นมาช่วงโควิดนี่คือไม่ได้ถ่ายเลย อพออันเนี้ยมันมาพอกิจกรรมเนี้ยมันมาจุดประกายผมขึ้นมาเหมือนกันผมก็รื้ออุปกรณ์ถ่ายอาหารลงมาเยอะเลยครับไม่ว่าจะเป็นเขียงไม้เป็นพวกจานสวยๆช้อนส้อมสวยๆหรือว่าลายพื้นวอลเปเปอร์หรือพื้นไม้จริงผมก็มีนะครับผมสะสมไปเยอะคือการถ่ายอาหารเนี่ยเป็นอะไรที่ผมชอบอย่างหนึ่งเลยแต่ผมไม่เคยทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆดูใช่ไหมครับว่าตัวผมเองชอบถ่ายอาหารเพราะว่ามันไม่ค่อยมีโอกาสมันเว้นระยะมานานเหมือนกันถือโอกาสว่าคลิปเนี้ยจะเป็นจุดเริ่มต้นหนึ่งที่ผมจะกลับมาถ่ายอาหารอีกครั้งเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ อยากให้ผมถ่ายรูปอาหารให้นะเหมือนของพี่แทนเนี่ยแล้วเพื่อนๆมีอาหารที่มันสามารถส่งทางไปรษณีย์ได้อะอาหารแห้งขนมอะไรก็ได้นะครับถ้าอยากให้ผมถ่ายให้ลองส่งมาก็ได้เดี๋ยวผมจะเอาไปทำเป็นคอนเทนต์อย่างนี้แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งกลับไปให้นะครับ ส่วนจะตอบแทนเป็นอะไรก็ตอบแทนมา <laughs> เอาอาหารมาให้ผมที่ถ่ายได้เอามาทานเลยก็ก็ก็โอเคแล้วครับเหมือนพี่แทนเนี่ยสนุกดีแล้วผมก็จะส่งรูปกลับไปให้นะครับใครสนใจก็ทักแชทมาข้างล่างหรือเข้าไปที่เพจผมก็ได้นะแล้วคุยกับแอดมินผมแล้วผมจะถ่ายให้ครับสนุกดีครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเรียนรู้การถ่ายภาพเชิงลึก ช่องของเราก็มีวิดีโอ Tutorial สอนถ่ายภาพออนไลน์ พร้อมกับหนังสือแล้วก็ action ชุดแรกก็คือ Portrait One Light Studio และอีกเซตหนึ่งก็คือ Life Photography ซึ่งเป็นการเรียนรู้การถ่ายภาพแนววิถีชีวิต ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ ก็สามารถดูลิงก์รายละเอียดด้านล่าง เราจะมีแอดมินคอยให้ข้อมูลเพิ่มเติม และนอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อแบบเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะครับ